สวัสดีครับผมพบกับ mr kaitune เจ็ดศูนย์สอง Channel ยอดเสนอนักแคสเกมครับผม
โอเคครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็สวัสดีครับผม พบกับ mr kaitune เจ็ดสิบสอง Channel ยอดสุดท้ายนะครับเกมครับผม ดิดดูหน่อย ย่า วันนี้ อันนี้ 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 อันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังครับผม อันนี้ผมจะบอกมาให้ดูเบื้องหลังว่า เฮ้ย ไอ้เกิดที่จะมาเป็นเกิดคลิปนี้ได้ คลิปที่ผมสับที่ผมแบบแปลบทคำพูดประมาณนี้ อันนี้นี่ดูฟังเสียงครับผม ไอ้เหี้ยช้า อันนี้ไหนเนี่ยแล้วอ่าอ่าไปฟังครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเงียบเงียบเอาไว้ อันนี้ อันนี้ไม่คลิปกูอยู่แล้ว
เธอต้องเป็นเฉลย
Take you prisoners to the brig where we find Shaundi and get the hell off the boat.
นะ แล้วไปหาซาดี้ ในคุก จ้ะ
แล้วนายจะยิงด้วยไหมเนี่ย
คงก็ต้องมีมั่งแล้วกันนะ
You worry too much.
โอเค โอเค อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ผมก็แน่นอนครับผมอย่างที่เห็นในข้างล่างครับผม อ่า สเตอริโอครับผม นี่ เอออย่างที่เห็นครับผม ไอเสียงที่เมื่อกี้ที่ฟูมบอกฟังไปฟังบอกฟังนี่นะ เป็นเสียงของที่ผมจะทำแบบเคอร์บี้ครับผม ตัวละครเคอร์บี้ ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะได้เห็นในคลิปดูแล้ว แต่ไม่รู้ว่าในเซโลจะได้เจอหรือเปล่า ในเรื่องภาษาจะได้เจอสิ่งนี้หรือเปล่าครับผม โอเค อ่า ก่อนอื่น อ่า เราจะมาบอกก่อน ไอไอไอเนี่ย ไอคอนตัสซิตี้นี่นะ ผมก็สามารถเปลี่ยนเสียงหรือเปลี่ยนอะไรในตอนนี้ได้ อย่างเช่น อ่า อันนี้ อันนี้ ตัวเสียงของไอตัวเพี้ยนนี่ ผมทำให้มันเหมือนเป็นเสียงไว้นะครับผม อ่า อันนี้ อันนี้ผมก็ทำเสียงแบบออกแนวนุ่มๆ นุ่มๆหน่อย หน่อย ก็จะเป็นแบบ เออ อะไรวะ อืม <coughs> เออ สวัสดีเพื่อนสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วผมก็ต้องปรับเป็นเสียงพวกพีคเพื่อให้เปลี่ยนเสียงแบบใกล้เคียงของไว้หน่อย
สวัสดีเพื่อนสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับผม
เฮ้ย ให้มันก็ ก็ถือว่าผม นี่ไอ้ฟังทีนึง
สวัสดีเพื่อนสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับผม
นี่ก็เป็นเสียงของไอ้ไว้ ไอ้หรือถ้าเป็นเสียงของ หัวหน้าไอ้ที่แบบของสตาร์สกาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ก็จะแบบ อ่า อันนี้แบบไม่ได้แบบถูกดัดเสียงนะ อันนี้ อ้าวหวัดดีพวกคนที่รักทั้งหลาย อ่า ก็ไปมานี้ เฮ้พอปรับให้มันแบบพีทๆแบบพอดีพอดีนิดๆหน่อยๆก็
อะฮัมหวัดดีพวกคนที่รักทั้งหลาย
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถปรับ ให้มันพอดีพอดีกับเสียงที่เราตรงหรือเปล่าครับผม ผม อ่า เออก็คือปรับว่าปรับให้มันเสียงพอดีหรือเปล่า แล้วก็เรื่องการอ่านภาษาอังกฤษว่าเราจะเก่งได้ขนาดไหน ผมก็พยายามที่จะไต่อาหรับนะครับผม อ่า ผมก็พยายามไอ้นี่ครับผม ก็นี่แหละที่คุณได้เห็น เห็นนี่แหละ ว่าผมทำคิดยังไง ว่าสภาพเป็นยังไงครับผม ก็ประมาณนี้แหละ อ่า ก็ไม่มีแค่นี้ครับผม มีกับจุดแค่นี้ครับผม กับอีกอันหนึ่งที่ผมจะมาแจ้งเตือนนิดๆหน่อยๆครับผมว่าผมจะมีการอัปเกรด อัปเดตด้วยครับผม ก็คือการที่แบบจะมีการเตือน แบบนี้ครับผม อ่า เริ่มจากอันแรกก่อนเลย อ่าอันนี้จะขึ้นทุกๆสิบนาทีนะครับผม นี่ โปรดใช้สติในการรับชมเพราะบางเกมเนื้อหารุนแรงไม่เหมาะสม ผม <laughs> อะไรประมาณนี้กูจะมีมีบอกว่าเตือนจะเตือนทุกๆสิบนาทีเดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่ด้วยอ่าเดี๋ยวกูจะใส่ด้วยครับผม ผม อ่าจะบอกไม่ถึงว่าหมายถึงหมายว่าว่าบางเกมอ่ะมีเนื้อหาที่รุนแรงหรือบางเกมเนื้อหาที่แบบติดเรท มีการเอา ขอพูดแบบเป็นภาษาแบบเหี้ยแล้วกันห้วยเอามา ยัดช่องคลอด <laughs> ประมาณนี้ คล้วยเอามายัดช่องคลอดอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> กูเรียกแบบนี้แหละก็เลยแบบต้องเตือนแบบนี้ครับผมอ่า อ่าก็เลยแบบมีอันนี้แบบกลัวว่าแบบไอ้เนี่ยแบบอืมโอ้เอ้ยเกมนี้น่ากลัวจังเลยไอ้นี่จะขึ้นมาก็ผมจะเตือนแบบนี้กับอีกอันนึงครับผม ที่เป็นแบบอะไรวะเนี่ยไอ้นี่อันนี้อันนี้อะไรต่อมาเป็นไอ้นี่ครับผม นี่ อ่าฉากที่กรุณากำลังดูอยู่มีเนื้อหาสิบแปดบวกโปรดใช้เอ่อมีเอ่อต้องมีสติในการดูไม่ใช่เห็นในโลกเอ่อเห็นในนี่นะครับผม ไอ้จะบอกหมายถึงว่าไอ้นี่หมายถึงว่าแบบไอ้นี่คือแบบ เดี๋ยวคือผมพอพอผมนึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์ของพี่เบนนี่เขาไอ้นี่คือแบบให้ห้าวิโดนไอ้นี่ไปเผลอฟิตไอ้ ภาพหนังโป๊แม่งมีคนด่าแล้วอ่ะ ไอ้พวกกับไอเฮดบอยอ่ะผมก็เลยกลัวว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย แล้วถ้ากูไปเจอแบบฉากที่แบบเจอสิบแปดบวกแบบทั้งด่านนี่จะไปเดินไงกูก็แบบต้องเตือนแบบนี้ครับผม คอยเตือนแบบนี้ก็จะเป็นแบบแล้วแบบไอ้นี่บอกว่าเหมือนจะคอยบอกว่าไอ้นี่ไอ้เหี้ยครับผมฉากนี้มีการยิงกันขอใช้สติในการรับชมด้วยครับผม สติอ่ะเข้าใจว่าสติ <laughs> สติแล้วบอกว่าแบบไม่ใช่ ไม่ใช่เห็นโลกในชีวิตจริงมันเป็นแค่เกมหมายถึงว่าแบบไม่นี่หมายถึงว่าไม่จะได้แบบเหมือนเตือนว่าแบบไม่ต้องแบบเกิดเหตุการณ์เด็ก แม่งฆ่าคนเพราะเกม จี ที เอ ไม่เอานะครับ <laughs> กูไม่เอานะครับไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในร่วมขบวนการโดนด่า อ่าผิดว่าผิดเกมครับผม <laughs> ว่าเอาผิดเกมครับผมกูยังพอรู้ตัวว่าเกมกับเกม <laughs> เกมมันไม่ใช่ของไม่ใช่เรื่องจริง ยังพอรู้ตัวอยู่มันยังพอรู้ตัวอยู่ครับผม ก็เลยแบบต้องเตือนแบบนี้ครับผม ก็คงเข้าใจกันหน่อยครับผม กับอันสุดท้ายครับผม อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด เผื่อว่ากันไอ้พวกแบบมาล่อแอบเลียนครับผม ระวังพวกพวกล่อเลียนแบบคลิปเอาคลิปคนอื่นมาอื่นเดินได้ไงเคยพวกกับหัวขโมยเอาคลิปคนอื่นครับผม กูรู้สึกว่ากูเคยเจอช่อง ทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแม่งโดนโดนก๊อปไปสองช่องแล้วตอนนี้ต้องสร้างช่องใหม่ เออก็ถือว่าน่าเศร้าครับผม <laughs> แถมโด่งดังด้วยนะปัญหาดังด้วย ดังด้วยนะครับพี่น้อง ของพออีกคนหนึ่งแม่งก็พูดแบบกวนบาทาอีกคนหนึ่งแม่งก็พูดแบบออกแนวกวนบา ออกแนวต่อเนื่อง <laughs> ออกแนวต่อเนื่องแบบมาฮา ฮาครับผมผมก็เลยแบบต้องมาแจ้งเตือนไอ้นี่จะมาทุกๆประมาณแบบไอ้นี่ไอ้สีแดงๆนี่ไอ้แบบอันตรายจริงนะมันบอกว่าอันตรายจริง มันจะมาตอนที่แบบเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นแบบเดี๋ยวเช่นลงเช่นแบบยิงกันตุ้ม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 อะไรประมาณนี้หรือ อาร์ พี จี ลงประมาณนี้ เอ๊ะอ่าแต่นี่เป็นคำเตือนนี้จะมาตอนประมาณทุกประมาณตอนเปิดหน้าคลิปกับตอนไอ้นี่ ใกล้จะจบคลิปอ่ามันจะบอกคำเตือนให้ง่ายๆครับผม อ่าก็คือถ้ามันตัดช่วงหลังหรือช่วงที่แบบเอ ending อ่ะเออ ending คนก็ได้เห็นครับผม ending ที่แบบจะบอกว่าแบบ mr kaitune ผล stream mr kaitune เอ่ออะไรวะ YouTube mr kaitune ประมาณนี้อ่า mr kaitune ประมาณนี้อ่าก็จะบอกให้หมดเลยมันจะบอกให้หมดเลยแล้ว แล้วถ้ามันตัดอยู่ช่วงหลังนั่นแหละคือตัวปลอมกับอีกสองก็คือปิด ปิดไอ้คำเตือนหรือเอาอะไรว่าแบบภาพที่แบบไอ้เนี่ยหรือที่แบบมองควยอะไรประมาณนี้ปิดอะไรประมาณนี้หรืออะไรประมาณนี้ มันจะกันมันจะกันเหมือนเอาไงพยายามทุกอย่างทุกอย่างคือไม่ให้รู้อ่ะเออ ไม่ให้รู้ว่าไอ้นี่นังไอ้นี้มันเป็นช่องของตัวเองเหมือนว่าแบบไอ้นี่อะไรวะแบบไอ้อะไรวะแบบ คืออะไรวะมันจะให้เรียกยังไงดีก็เหมือนแบบว่าแบบไปขโมยคลิปคนอื่นแล้วเจอแบบนี้ปุ๊บเขาก็พยายามปิดบังอ่ะเออปิดบัง ยิ่งบอกว่าช่วงตัดไอ้ช่วงตัดตัดนี่แบบไอ้นี่ต้องเตือนนะว่าแบบ ไอ้นี่สิบเฮ้ยขอตัดสิบนาทีหน่อยปิ้งอ่าไปโผล่อีกทางนึงแบบกูแบบว่า เออว่าบอกว่าแบบสวัสดีปึ๊กตัดสิบนาทีปิ้ง ปิ้งทีนี่แม่งโผล่มาเป็นแบบโอเคก็กูกูรับภารกิจแล้วครับผม <laughs> ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นช่องปลอมครับผมผมเตือน ก็แบบเอาง่ายๆแล้วก็จะจะมีชื่อข้างล่างด้วยนะว่า mr kaitune ประมาณนี้ถ้ามันยังถ้ามีบางคนที่แบบแน่แบบว่าแบบ ไอ้นี่ ไอ้นี่เต็มตัวด่าได้เลยครับผม กระหน่ำด่าแหลกได้เลยครับผม ผมผมเคยเจอช่องที่แบบปลอมแปลงแบบนี้มาแล้วเราด้วยก็เลยแบบกลัวๆก็เลยแบบมาทำอะไรตัวป้องกันครับผม ทำวิธีป้องกันตัวครับผมนี่ช่องปลอม ถ้าใครเจอหรือมีคลิปผมที่อยู่ช่องคนอื่นนั่นแหละคือช่องนั่นแหละตัวปลอม อ่าแล้วก็จะบอกชื่อไอ้นี้ด้วยครับผม ที่ผมทำไอ้นี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามีเหตุผลแน่ๆมันก็คือแบบป้องกันตัวครับผมป้องกันตัวว่าแบบ คือแน่นอนว่ามันจะมีกฎดูทุกอันหนึ่งใช่ไหมที่แบบคนมีคนหนึ่งอ่ะที่เขาได้คลิปเรานานแล้วแล้วเขาจะสามารถด่าเราแล้วก็ไอ้นี่ได้ใช่ไหมทั้งที่กูเป็นเจ้าของคลิป ครั้งที่กูก็เป็นเจ้าของคลิปครับผมก็เลยกลัวก็เลยแบบไอ้นี่ครับผมมาแอนติบอดี้กันไอ้พวกนี้หน่อย แอนติบอดี้กันไอ้พวกนี้หน่อยครับผม ผมอ่าตั้งแต่คลิปอันนี้ต่อไปแล้วไปเรื่อยๆครับผมอ่า อ่าก็คือกันจะได้แบบมันจะได้แบบเอาคลิปเก่าๆครับผมมันจะเอาคลิปเก่าๆ เอาแต่ก็ก็คือยังอยู่เดิมก็คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบถึงจะเป็นคลิปเก่าแต่ผมก็จะไม่ ปล่อยมันนะครับผมยังจับอยู่ยังจับอยู่ ยังจับอยู่ครับผมยังแบบดำเนินการให้ถึงที่สุดเลยภายในวันนี้ กาแบบเรียกว่าด่าพ่อด่าแม่คนทำเลยว่าทำไมมึงไม่ทำ ทำไมมึงไม่ทำคลิปของตัวเองไปทำของคนอื่นเหรอฮะเป็นเด็กเหี้ยอะไรครับผมอะไรประมาณนี้ <laughs> เป็นเด็กเหี้ยครับผม ผมไม่มีตั้งใจใช้ชีวิตอยู่เลยครับผมอะไรประมาณนี้ นี่ครับผมอ่าก็จะเป็นการด่าแบบ คือถ้าแบบไอ้นี่ก็จะเป็นด่าตัดเตือนอยู่ถ้าแบบเข้าใจแล้วก็แบบไม่ทำอีกแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วเดี๋ยวพอเข้าใจอยู่แต่ถ้ามันทำแล้วมันทำอีกนี่กูไม่กูไม่ช่วยไอ้นั่นกูไม่ช่วยก็เลยแบบจะมาเตือนประมาณนี้ครับผมอ่า อ่าก็มีเพียงแค่นี้ครับผมกับการการเตือนกับไอ้นี่ครับผม อ่า อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องปิดอันนี้ไม่ต้องติดโอเคไออันนี้เป็นแค่อันนี้เป็นคลิปแบบแจ้งเตือนนะครับผมอ้าวและอีกอันหนึ่งครับผม อะไรวะถ้าคลิปของไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไอตอนที่สิบสองมานี่ซึ่งเป็นด่านของอะไรวะไอของเพเดที่เป็นตอนของอะไรวะนี่ ไอ้นี่เป็นแท็กตัวแท็กของเราแล้วก็ผม น่าจะเป็นเออจำอ่านไม่ได้ <laughs> เชียเชียเอ้ย ไอเชียเอ้ยต้องไปดูเองอีก เอด่าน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 อ๋อนี่ไงแบงค์ไอไบเกอร์เฮียไบเกอร์เฮียครับผม ไบเกอร์เฮียไบเกอร์เฮีย เฮีย ถ้า ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย ต้องใช้คำนี้ดีกว่าต้องใช้คำนี้ดีกว่าว่าถ้าผมถึง ด่านนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวก็อ่าใครอยากคอมเมนต์แบบเช่นว่าแบบพี่พ่อพี่ตายเมื่อไหร่ <laughs> หรือ พี่ พี่ได้บวกอาทิชั่วหรือเปล่าหรือบอกว่าพี่พี่ พี่ได้อะไรวะเนี่ยได้เออเหมือนอะไรเนี่ยได้เวลตั้งแต่ตอนไหนหรือซื้อเกมอะไรคือเกมอะไรกับพี่อะไรประมาณนี้ก็จะบอกตอนนั้นได้แต่อย่าเพิ่งบอกตอนนี้นะคะ <laughs> อันนี้ไม่รับยังไม่รับอยู่เราจะไม่รับอยู่ต้องผ่านตอนหนึ่งครับผม โอเค <laughs> ต้องไปผ่านอีกตอนหนึ่งครับผม <laughs> ต้องผ่านตอนที่สิบสองให้ได้ก่อนครับผมถึงจะตรวจตรวจสอบครับผมตรวจว่าเอ๊ะใครพูดใครประมาณนี้ใครอยากจะพูดถึงกูเรื่องอะไรครับผม ผมเรื่องกูเคยดูหนังโป๊โป๊ตอนไหนกูเคยดูการ์ตูน โป๊ <laughs> ตั้งแต่ตอนไหนประมาณนี้เอ๊ะบอกเว็บได้ไหม <laughs> ไอเฮียติดเลละไอเฮียติดเลละ โอเคครับผมขอเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบายครับผม yeah วู้ โอ้ขอบอกตรงว่าตอนนี้จะกลับมาไอ้นี่ละแปลเหมือนเดิมละ <laughs> เออต้องขอโทษด้วยโอเคบาย Steam และ YouTube ชื่อ mr kaitune เจ็ดศูนย์สอง Channel นะครับผม วู้